สวัสดีครับเกมเพลย์กับ Food Hacker นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ร้านเรียวคุคาเฟ่นะครับผมที่สุขุมวิท 35 นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่านะครับบอกเลยว่าในบรรยากาศร้านนะครับพอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้นะครับแล้วก็มีสวนนะฮะเล็กๆเอาไว้ชิลๆถ่ายรูปนะครับแล้วก็มี glass house ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับคือดีไซน์ร้านเนี่ยบอกเลยว่านี่คือเป็นบ้านเก่านะครับที่เปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่นะครับ ที่ร้านเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยดอกไม้นะครับผมทั้งดาดฟ้าข้างบนนะฮะ บรรยากาศโดยรอบก็คือเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้อยู่ใน glass house ที่มีดอกไม้เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ชั้น 2 แล้วนะครับของร้านนะฮะก็บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยสวยมากๆเลยแล้วก็เหมือนอยู่เมืองนอกตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าด้วย decoration นะครับแล้วก็เราจะสามารถเห็นดอกไม้นะครับที่อยู่รายล้อมตัวเรานะบอกเลยว่าเป็นร้านที่ถูกใจเกมเพลย์มากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นทีรามิสุนะครับผมแต่ว่ามาในรูปแบบซูเฟล่แพนเค้กนะครับบอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยนะครับโอ้และการตกแต่งของเขานี่บอกเลยว่าดูดีพรีเมียมมากจริงๆนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่านะครับว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงในจานแรกนะครับ เดี๋ยวจะแหวกให้ดู ซูเฟล่จริงๆนะครับนี่เลยคือเนื้อแพนเค้กนะครับเป็น Japanese แพนเค้กที่มีความนุ่มมากๆนะแค่เราเอาช้อนนะครับบี้เขาเนี่ยก็ บอกเลยว่านุ่ม เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่านะครับ อร่อยมากครับส่วนอันนี้นะครับเป็น burn cheese lava นะครับผมก็เราจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมีการ burn นะครับผมก็คือมีความเอาทอสนะครับมาเผาเนี่ยเพื่อให้เกิดกลิ่นคาราเมลที่มากขึ้นนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าทุกจานนะครับผมแล้วก็เครื่องดื่มทุกอันเนี่ยจะมีดอกไม้อยู่ในนั้นด้วยนะครับก็เหมือนที่ร้านเลยนะครับที่จะบรรยากาศเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยดอกไม้นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของดอกไม้ด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาลองกิน ตัว burn cheese lava กันดีกว่านะครับนี่ให้ดูเลยว่าดึงๆแค่ไหนนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับเป็นดอกไม้ที่ทานได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกินเลยดีกว่า โหดึงมากเลย นี่นะฮะให้ดูด้านในนะครับว่า คือเด้งมากๆนะครับแล้วก็เนียนมากๆด้วยนะ หอมมากนะครับ แล้วชีสนี่ก็คือ นุ่มไม่หวานจนเกินไปด้วยนะครับมีกลิ่นของเลมอนอ่อนๆนะครับ ดีงามอันนี้นะครับเป็นสตรอเบอรี่โรเซ่นะครับผมก็น่าจะมีสตรอเบอรี่แล้วก็เราจะเห็นว่ามีกลีบกุหลาบอยู่ด้านในด้วย มีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ด้านในด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองชิมเลย หอมกุหลาบมากครับ ส่วนอันนี้ครับเป็น honey peach นะครับผม เราลองใส่ดูปุ๊บ หอมพีชมากๆมีกลิ่นของน้ำผึ้งด้วยนะครับแล้วก็มีความซ่าเล็กน้อยนะครับของโซดาเนาะ สดชื่นมากๆนะครับถ้าเกิดว่าดื่มเครื่องดื่มทั้งสองอันนี้กินกับอันนี้ก็คือตัดเลี่ยนมากทั้งสองอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวซูเฟล่นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่นุ่มมากๆจนเหมือนกินชีสเค้กเลยด้วยซ้ำนะครับก็ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะได้มาลองบรรยากาศสวยๆแล้วก็รสชาติอาหารนุ่มๆนวลๆแบบนี้นะครับผมพร้อมกับกลิ่นดอกไม้เนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ซึ่งเมนูที่เราจะ hack ในวันนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยครับเป็น Tiramisu Soufflé Pancake ครับแต่ก่อนที่เราจะไปช็อปผมขอฟาดให้เรียบก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอร่อยมาก ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Tops Market ที่สาขา RCA แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบในการทำซูเฟล่กันเลยดีกว่านะครับซูเฟล่แพนเค้กปะ ในการทำซูเฟล่นะครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือไข่ไก่นะครับผมแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้ไข่เหมือนเดิมครับซึ่งเป็นไข่ที่เกมเพย์ love มากเลยก็คือเป็น Cage Free Egg ไข่ไก่สดจากแม่ไก่ที่ไม่ถูกขังกรงนะครับก็คือน้องไก่เนี่ยจะสามารถ เดินเล่นวิ่งเล่นได้ตลอดนะฮะแล้วจริงๆเนี่ยยังมีไข่ไก่แบบนี้ด้วยนะครับก็คือเป็น vegetarian feed hen egg นะครับเป็นแม่ไก่สดจากไก่มังสวิรัตินั่นเองนะครับก็คือเป็นแม่ไก่ที่กินแต่ สิ่งที่เป็นมังสวิรัตินั่นเองนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่เราซื้อไข่ไก่แล้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือพวกวิปครีมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ Chill Deli นะครับก็คือ Deli Product นั่นเองนะครับแล้วก็โซนชีสนี่ก็อยู่ข้างๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตตรงนี้เนี่ยจะมีเนยชีสครีมให้เลือกเยอะหลากหลายรูปแบบมากนะครับซึ่งครีมในวันนี้ที่เราใช้นะครับก็คือนี่เลย เป็นวิปปิ้งครีมแบบนี้ครับซึ่งวิปครีมแบบนี้นะครับผมก็คือวิปครีมที่เราจะต้องนำไปตีเองนะฮะแต่ว่าที่ท็อปเนี่ยนะครับมีวิปครีมที่ แค่ฉีดเป็นกระป๋องก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมก็ลองมาเลือกดูได้นะฮะอันต่อไปนอกจากวิปครีมแล้วเนี่ยเราก็จะใช้นมนะครับซึ่งนมที่เราจะใช้นะครับเป็นนมแลคโตสฟรีนะฮะนี่เลยอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่แพ้แลคโตสนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีแลคโตสนะครับเป็นนมที่นมจืดนะจริงๆแล้วเนี่ยมีนมหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ 0% ก็มีนะครับนี่เป็นแลคโตสฟรีแบบ 0% fat นะครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงขนมแล้วนะครับที่ท็อปเนี่ยมีขนมหลากหลายมากๆเลยนะครับในบรรดาช็อกโกแลตนะฮะเอาเป็นว่าตั้งแต่ล็อกนี้เป็นต้นไปนะครับ1 2 3 4 5 6 6 ล็อกนะครับที่เป็นช็อกโกแลตหมดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเลือกกินช็อกโกแลตหลายๆแบบเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาที่ Tops Market เลยนะฮะซึ่งช็อกโกแลตที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็คืออันนี้เลยเป็น Honeycomb Crisp นะครับเป็น milk chocolate นี่ในนี้มี Honeycomb อยู่นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยช็อกโกแลตมีหลายตัวมากนะครับมีหลายรสชาติมากเลยแต่ว่าช็อกโกแลตตัวหนึ่งที่เกมเพย์ชอบกินมากเลยนะครับที่หลายๆคนเนี่ย ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะครับก็คือเป็นช็อกโกแลตที่มี 99% คือขม จนถึงขั้นเปรี้ยวเลยนะฮะแต่บอกเลยว่าดีมากเลยนะครับต่อสุขภาพแล้วก็ทำให้ มีถึง 100% ด้วยนะครับนี่ ก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากจะกินช็อกโกแลตลองมาดูที่ได้ที่ท็อปครับเพราะว่า มีเยอะมากจริงๆนะครับไป สุดท้ายนะครับเวลาที่เราจะทำทีรามิสุเนี่ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือกาแฟนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะใช้กาแฟตัวนี้เลยครับ UTC นี่เป็นกาแฟดำที่ไม่มีน้ำตาลนะครับจากญี่ปุ่นเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ สำหรับทีรามิสุ นอกจากในการทำทีรามิสุหรือแพนเค้กนะครับผมหรือซูเฟล่แพนเค้กเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือเราจะต้องมีแป้งด้วยนะฮะซึ่งแป้งที่เราจะใช้นะครับมีแป้งเค้กอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้เนี่ยเวลาที่เกมทำเบเกอรี่นะครับเกมก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวเนื้อแป้งของเขาเนี่ยนะครับจะมีความละเอียดมากๆเลยนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้เบกกิ้งพาวเดอร์นะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้ผงโกโก้ครับซึ่งผงโกโก้ที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยครั้งที่แล้วเราใช้สีดำแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้สีออกน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะครับสุดท้ายเลยก็คือตัวไอซิ่งนั่นเองแค่นี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็แค่จ่ายตังค์ ได้วัตถุดิบครบเรียบร้อยพร้อมใบเสร็จนะครับผมนี่แล้วเดี๋ยวเราเข้าครัวกันไปเลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่จะเข้าครัวนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะฮะผมไปเข้าไปในถุงไป ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในครัวแล้วนะครับผมวิธีการทำซูเฟล่แพนเค้กเนี่ยบอกเลยว่า ดูเหมือนยากก็ยากดูเหมือนง่ายก็ง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคหลายอย่างมากนะครับที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูง่ายมากนะครับคือเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำวิปครีมนะครับที่มีกลิ่นกาแฟเพราะว่าทีรามิสุเนี่ยคือสิ่งที่เป็นขนมที่จะต้องมีกลิ่นของกาแฟอยู่ในนั้นครับซึ่งเราจะใช้วิปครีมตัวนี้เลยนะครับเอเลเวียเลยนะครับมีไขมันอยู่ 35% นะฮะซึ่งเป็นไขมันทั่วไปอยู่ในวิปครีมอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่ vanilla extract นะครับลงไป เล็กน้อย ประมาณ ครึ่งฝานะครับ โอเคเสร็จแล้วเราตีเลยครับ ที่ผมค่อยๆหมุนเนี่ยเป็นเพราะว่าจะทำให้วิปครีมนะครับเวลาตีเนี่ยจะทั่วถึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มือทำแบบนี้นะครับตอนตีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกระเด็นออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้น นี่ ให้เราค่อยๆตะล่อมให้เราค่อยๆหมุนเขานะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เกือบ hard peak แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราใส่ กาแฟลงไปครับเราจะใช้กาแฟนะครับปรุงสำเร็จแล้วนะครับเป็นกาแฟดำนะ UCC นะครับที่เราจะใช้เราจะใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับผมเพื่อแค่ให้มีกลิ่นเท่านั้นนะฮะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับเราจะเอาวิปครีมนี้เนี่ยแช่เย็นก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเอาใช้เขาเนี่ยมาทำเป็นท็อปปิ้งนะครับ โอเคครับพอเราได้วิปครีมตัวหน้าท็อปปิ้งแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราจะทำตัวแพนเค้กแล้วนะครับซึ่งในการทำแพนเค้กนะครับจะถูกแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนไข่แดงและส่วนไข่ขาวนะครับ ที่มันฟูนะครับผมอย่างซูเฟล่เนี่ยแน่นอนเลยคือเขาจะต้องแยกไข่ขาวออกมาเพื่อทำเมอแรงก่อนนะครับพอตะล่อมรวมกันแล้วเนี่ยจะเกิดความฟูเพราะว่าอากาศนะครับจากตัวเมอแรงนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ไข่กันก่อนนะครับซึ่งไข่เนี่ยเป็นไข่My Choice นะครับ Cake Free Eggs นะฮะก็เราจะแยกไข่ พอเราได้ไข่ขาวนะครับแล้วก็ไข่แดงแล้วเนี่ยเราจะมาที่ไข่แดงก่อนแต่ที่สำคัญเลยนะครับตอนแยกไข่นะครับไข่ขาวเนี่ยห้ามมีไขมันหรือตัวไข่แดงเนี่ยหยดลงไปนะครับเพราะจะทำให้เมอแรงของเราเนี่ยตีออกมาไม่สมบูรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่ไข่แดงก่อนครับเราก็จะตีก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่นมลงไปของเหลวก่อน แล้วเราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปนะครับ ในนี้ แล้วก็เป็นเบกกิ้งพาวเดอร์นะครับ เสร็จแล้วก็คนเขาเลยครับ นี่ครับความเหลวของตัวไข่แดงนะครับที่ผสมกับแป้งเนี่ยเราจะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะใส่ไอซิ่งลงไปหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะครับเราได้แล้วเมอแรงนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการทำแบบนี้เนี่ยเราจะต้องรีบนะครับผมในการผสม2อย่างนี้เข้าด้วยกันนะครับเพราะไม่งี้เนี่ยตัวเมอแรงเนี่ยจะมีโอกาสที่จะยุบไวมากนะครับ ตอนนี้นะครับไข่ขาวเนี่ยก็เก็บอากาศนะครับคือที่มันฟูขึ้นมาได้แบบนี้นะครับเพราะว่ามีอากาศอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆใส่เขาลงไปครับแล้วก็ตะล่อมทีละน้อย เบาๆเพราะว่าเพื่อให้อากาศยังอยู่ข้างในนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ตะล่อมพอประมาณแล้วนะครับผม2อย่างเนี่ยผสมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรีบเปิดไฟนะครับแล้วก็ใส่เนยนะครับลงไป เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ช้อนนะครับผมตักเขานี่นะครับค่อยๆใส่ลงไป ปึ๊บ ก็ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผมเราจะใส่น้ำแร่นะครับลงไปเล็กน้อยนะครับ นี่ อย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ ทิ้งเอาไว้ประมาณ2นาทีนะครับผมไฟอ่อนๆเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมลงไปอีกช้อนหนึ่งครับพอครบ2นาทีแล้วนะครับนี่เลยเขาจะฟูขึ้นมาหน่อยนึงนะครับให้เราเติมไปที่ด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาจะได้แบบสูงๆเนาะ แล้วเราก็เติมน้ำนะครับลงไปอีก แล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้นะครับ3นาที ตอนนี้นะครับก็ครบ3นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพลิกกันฟรึดอย่างนี้นะครับแล้วก็ แมป เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้วิปครีมนะครับที่เราตีเอาไว้เนี่ยโบ๊ะลงไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตที่มี honeycomb อยู่ในนั้นนะครับ จบท้ายด้วยไอซิ่งครับ แล้วก็ผงโกโก้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ Tiramisu Soufflé Pancake ครับถึงเวลากินแล้วนะครับผม นี่โอ้โหนุ่มมากนะครับ กินกับวิปครีมหน่อยนึง นี่นะฮะฟูนุ่มมากวิปครีมคือหอมกาแฟมากๆนะครับ เนี่ยช็อกโกแลตหน่อย Perfect มาก บอกเลยนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยทำไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมก็แค่เอาสองอย่างตีผสมรวมกันนะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นการนึ่งนะฮะแค่นั้นเลยง่ายมากนะครับ แล้วก็มีอีก trick หนึ่งนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าจะทำไม่ได้หรือทำยากเกินไปนะครับ สามารถที่จะใช้ ring นะครับ หรือว่าพิมพ์คุกกี้หรือพิมพ์เค้กนะครับ ใส่เอาไว้แล้วก็โบ๊ะตัว batter นะครับลงไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นึ่งก็ตามปกติเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ แล้วก็เบามากๆเลย เบาทุกอย่างเลยนะครับ มีความกรอบของ honeycomb ที่อยู่ในช็อกโกแลตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำแล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์กันได้นะครับ So this is a tiramisu soufflé pancake. So it's very soft and very smooth and very light. So if you try it to do it, so please comment in our channel. So see you next EP. เจอกันใหม่นะครับผม